ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ แผนยุทธศาสตร์แบบนี้เราจะได้แผ่นดินไทยในทางบกกลับคืนมาจากเขมรทั้งหมด ทั้งจากภาค 1 และภาค 2 และจะยึดแนวเส้นแบ่งแดนที่มาตราส่วน1:50,000 ไปตลอด ส่วนเขมรจะอ้างมาตราส่วนอะไรก็เรื่องของเขมร หลังจากเขมรยอมลงนามบันทึกข้อตกลงยอมรับเงื่อนไขของไทยไปทั้ง 16 ข้อของการประชุม RBC และ GBC ถือว่าเป็นการลงนามข้อตกลงที่สมบูรณ์แล้ว ดังนั้นกองทัพไทยจึงเปิดไฟเขียวให้แม่ทัพภาค 2 สามารถสั่งยิงทหารเขมรที่ลักลอบแอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในฝั่งไทยได้ทันที รวมไปถึงสามารถยิงทหารเขมรที่ล่วงล้ำเข้ามาในเขตแผ่นดินไทยได้ทุกตารางเมตร ในส่วนของทหารที่ออกลาดตระเวนเพราะเป็นการละเมิดข้อตกลงที่ลงนามเอาไว้แล้ว ส่วนที่เขตบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ในส่วนการดูแลของแม่ทัพภาค 1ที่เป็นพื้นที่ราบ ที่มีปัญหาการบุกรุกพื้นที่ของประเทศไทยเข้ามาสร้างบ้านเรือนชุมชนของเขมร จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง ส่วนแรกคือแนวหลักเขตที่ 46 ถึง 47 ตามแผนที่เส้นตรง นี่คือพื้นที่เดิมที่ไทยใช้แผ่นดินไทยให้พวกเขมรชาวอพยพหนีตายจากเขมรแดง ในยุคฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองตั้งเป็นศูนย์พักพิงในบ้านหนองจานอำเภออรัญญประเทศในยุคนั้น ซึ่งพื้นที่แนวเขตปักแดนทั้งสองนี้ ชาวบ้านมีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินเพื่อใช้ทำการเกษตรและสร้างบ้านเรือนอาศัย ซึ่งกองทัพไทยมีหลักฐานทั้งหมด แต่เขมรหลังสงครามจบลงไม่ได้ย้ายออกไป แต่ได้ออกลูกออกหลานจำนวนมากกลายเป็นชุมชนใหญ่ เริ่มปลูกสร้างบ้านเรือนและไม่คืนที่ทำกินให้กับประชาชนคนไทยในพื้นที่ รัฐบาลรู้เห็นไหมในยุคนั้น จะบอกแบบนั้นก็ไม่ถูกเพราะหลังจากปี 2528 เขมรกำลังอยู่ในช่วงเพิ่งเริ่มสงบแต่การเมืองยังไม่มั่นคงและยังคงมีการปราบเขมรแดงอยู่และทหารเวียดนามยังคงประจำการในเขมรอยู่เช่นกัน ตอนนั้นนายกรัฐมนตรีชื่อว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ยังคงอนุญาตให้เขมรที่เข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิงให้อาศัยอยู่ต่อได้ชั่วคราว ถ้าจะบอกว่ายุคไคลแม็กซ์ของต้นตอของปัญหาจริงๆก็คือยุคที่ดินเฟื่องฟูที่มีนายหน้าขายที่ดินให้ต่างชาติและนายทุนใหญ่ในประเทศกันอย่างเป็นกอบเป็นกำ ก็คือยุคนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกชาติชายชุนหวัน นี่คือจุดกำเนิดของทหารสายพาณิชย์ที่เริ่มเฟื่องฟูที่สุดในยุคนั้น และเป็นยุคที่มีข้าราชการกรมที่ดินที่ฉ้อโกงหนักที่สุดเป็นประวัติศาสตร์และเป็นที่มาของปัญหาบ้านหนองจาน ที่มีการใช้ข้าราชการลงไปข่มขู่ชาวบ้านคนไทยว่าเป็นที่ดินของชาวบ้านเขมรมีการรับเงินกันอย่างเปิดเผยจนทำให้เขมรหลงเชื่อว่า ที่ดินในหลักเขตแดนที่ 46 ถึง 47 ที่ปู่ย่าตาทวดเคยเสียเงินจับจองที่ดินเช่นเดียวกัน และเชื่อสนิทว่าที่ดินตรงนี้เป็นเขตแดนของเขมร แต่ฮุนเซนมันรู้นายทุนรู้และข้าราชการกรมที่ดินเลวๆในสมัยนั้นย่อมรู้อยู่แก่ใจดีที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน พลเอกชาติชายก็ถูกพลเอกสุจินดาก่อรัฐประหาร หลังจากนั้นก็ได้รัฐบาลชั่วคราวมานั่งได้แค่ปีเดียวก็คืออนันต์ปันยารชุนและเลือกตั้งใหม่ก็ได้รัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมคือชวนหลีกภัยบรรหารศิลปอาชาและพลเอกชวลิตยงใจยุทธและนี่คือยุคจุดเริ่มต้นของข้อพิพาททางชายแดนไทยเขมรในฝั่งเขตแดนของแม่ทัพภาคหนึ่ง จนมาถึงยุคของนายชวนหลีกภัยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่สองถึงได้กำเนิด MOU 43 ขึ้นมากับเขมร ปัญหาจริงๆในตอนนั้นกองทัพไทยจะขอดินแดนคืนจากเขมรแต่ต้องเข้าใจความจริงว่า ถ้าไล่มาตั้งแต่ยุคการปฏิวัติของพลเอกสุจินดามาการเมืองก็เริ่มอึมครึมมาตลอดไม่เคยนิ่งเลยจนกระทั่งแม้แต่นายชวนเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่สองก็ยังอยู่ไม่ครบเทอมกันเลย นี่คือส่วนที่เขมรอพยพแล้วไม่ยอมออกจากแผ่นดินไทยมานานกว่า 40 ปีและคาดว่านายวีระสมความคิดและนางราตรีจะถูกทหารเขมรจับในแนวเขตปักแดนฝั่งไทยที่หลัก 46 แต่เลวร้ายกว่านั้นก็คือในส่วนที่2ในช่วงกว่า 20 ปีที่ผ่านมาจากปัญหาภายในทางการเมืองของประเทศไทย เขมรก็ได้ใช้โอกาสบุกรุกเอาดินแดนของไทยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายและชัดเจน ตรงที่เรียกว่าโซนสามเหลี่ยมที่มีชุมชนเขมรมาสร้างครอบครัวมากถึงกว่า 200 หลังคาเรือน และแน่นอนว่า จากการที่เขมรละเมิดสัญญาและใช้ทหารและมวลชนเข้ามาบุกรุกและทำลายลวดหนามรั้วกั้นแนวเขตแดนและขัดขวางการปฏิบัติงานของทหารไทย ทั้งหมดยังเข้าแผนของกองทัพพอดีเป๊ะ ที่รัฐบาลขายชาติจะหาข้ออ้างมาแก้ตัวไม่ได้และจะเป็นการบีบไข่นายภูมิธรรมแบบตรงๆที่ต้องบังคับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วต้องรีบคืนที่ดินทำกินของประชาชนคนไทยจากเขมรกลับคืนมาทั้งหมด และจำเป็นต้องปล่อยให้กองทัพไทยต้องใช้กำลังผลักดันเขมรทั้งหมดออกไปจากแผ่นดินไทย และเป็นการยิงปืนนัดเดียวแต่ได้นกถึง3ตัวคือ 1. ผลักดันเขมรอพยพทั้งหมดที่เรื้อรังมากว่า 40 ปีออกไปจากแผ่นดินไทย 2. จัดการกับรัฐบาลขายชาติโดยบีบผู้ว่าราชการจังหวัดต้องคืนกรรมสิทธิ์ที่ดินทำกินให้กับคนไทยเหมือนเดิม 3. ทำลายและตัดเส้นทางหากินของกลุ่มมาเฟียใหญ่ที่ผูกขาดธุรกิจในเขมรที่มีทั้งนักการเมืองเจ้าสัวทหารสายพาณิชย์และข้าราชการชั่วที่ขายชาติ และประเด็นสุดท้ายก็คือ มาช่วยกันตั้งคำถามว่าหลังการลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของชวนหลีกภัยก็ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตร ที่มีสถานะทางการเมืองที่มั่นคงที่สุดเพราะอยู่ในวาระการเป็นรัฐบาลยาวนานถึง 5 ปีกับอีก 7 เดือน ทำไมถึงไม่ลงมาจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ให้มันจบ ทั้งที่มีความใกล้ชิดกับฮุนเซนกันทั้งตระกูล แต่ทำไมถึงเสือกทะลึ่งไปทุ่มเทให้แต่กับการทำ MOU 44 ที่มีผลประโยชน์มหาศาลเรื่องพลังงานในอ่าวไทย ถึงขนาดที่ฮุนเซนหลุดปากเพ้อออกมาว่า จะได้ส่วนหนึ่งของเกาะกูดของไทยและเขมรจะกลายเป็นประเทศโชติช่วงชัชวาลด้านพลังงานของอาเซียน แล้วทำไมถึงได้มีขบวนการพุ่งโจมตีแต่ลุงตู่กับแม่ทัพภาคหนึ่งในตอนนี้ ทั้งที่กว่าจะมาถึงยุคลุงตู่ขึ้นมามีอำนาจ ตระกูลชินก็มีอำนาจทางการเมืองยาวนานถึงกว่า 8 ปี 6 เดือน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty